ไปเบิ่งเรื่องราวข่าวคราวได้มื้อนี้กันจักหน่อยหนึ่งครับไปเริ่มต้นนี่ก็อีกข่าวหนึ่งครับแม่เชื่อลูกถูกทำคุณไสยนั่นครับยังเชื่อเรื่องคุณไสยอยู่ครับเพราะบ่ฟังไผนอกจากเมียอ๋อบัดใดนะครับ <laughs> ลูกชายวัย49 ปีครับเมาก่อความวุ่นวายตำรวจต้องจับเข้าห้องขังครับแม่เผยลูกนี่มีพฤติกรรมเปลี่ยนไปเชื่อเมียหลายกว่าแม่ทำคุณไสยใส่ลูกแน่นอนเลย <laughs> มันแมนบ่ล่ะอีแม่นะครับลูกชายวัย49เมาก่อความวุ่นวายเราเมานะครับเราไม่ได้ถือของ จนตำรวจต้องจับเข้าห้องขังแม่เผยลูกมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปนะไปตั้งแต่มีเมียคนปัจจุบันแสดงว่ามีหลายคนเนี่ย <laughs> เชื่อเมียลูกทำคุณไสยใส่แด้โดยใส่ประจำเดือนใส่น้ำให้กินมานะเอ้ามาสร้างว่าเนี่ยเหือหายมาสร้างกล้ากินเพราะลูกทั้งรักทั้งหลงนะครับคนอื่นเว้าอย่างบ่เชื่อจักเม็ดนะครับแต่เมียเว้าคำเดียวเท่านั้นล่ะเชื่อเบิดเลยนะครับแม่เตรียมแก้อาถรรพ์ด้วยการนำ น้ำล้างเท้าให้กินนะครับโอ้ยเนาะเล่าก็ได้เนาะทั้งกินน้ำประจำเดือนทั้งกินน้ำล้างเท้าโอ้ยเกิดเป็นลูกไส้มันลำบากกว่านั้นบ่นะครับ ผมว่ามันมีวิธีแก้หลายกว่านั้นเด้นะครับวิธีแก้เสียบ่ให้ลูกไส้ถือคุณไสยให้กลับมาหักแม่คือเก่านี่เจ้าต้องนะครับหักลูกสะใภ้นะเว้ากับลูกสะใภ้เพราะว่าขันลูกชายเจ้าบ่เชื่อเจ้าเขาเชื่อลูกสะใภ้เจ้าต้องเว้าหักหอมลูกสะใภ้นะครับเว้ากับลูกสะใภ้หลายๆเพื่อให้ลูกสะใภ้ไปเว้ากับลูกชายเนอะบ่ต้องกินหนึ่งน้ำนะเนี่ยก็น้ำประจำเดือนบ่ต้องกินหนึ่งอีกน้ำล้างเท้านะครับตะลิตวนอายเล่านะ <laughs> เทิงกินเหล้าโอ้ยเบิดหลอดตับไตใส่พุ่งอีพอเอ้ย นะเมื่อเวลา 18:30 น.ของวันที่ 7 กันยายน 2568 เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ้านฉางจังหวัดระยองควบคุมตัวชายวัย 49 ปีหลังก่อความวุ่นวายมาที่โรงพักในสภาพหัวแตกครับเลือดอาบแดงจึงเคืองย่อยปกปกปกเนี่ย โดยมีสาวเสื้อส้มผู้เป็นภรรยานะครับซึ่งก็อยู่ในอาการมึนเมาคือกันนะครับผัวเมาเมียเมานะผัวเมียพ่อๆกันเดินทางมานำ หลังเดินทางมาถึงที่โรงพักเจ้าหน้าที่ก็ได้ประสานกู้ภัยสยามระยองจุดบ้านฉางนะครับเข้ามาปฐมพยาบาลทันทีณบัดนาว ผู้สื่อข่าวได้เข้าไปสอบถามชายเมาถึงสาเหตุที่มีเลือดอาบหน้าแต่สาวเสื้อส้มผู้เป็นภรรยาได้บอกให้สามีหยุดเว้าเศร้าเว้าเดี๋ยวนี้เศร้าเว้า Do not speak <laughs> จักแมนบ่แมนหรอวะนะครับหลังจากนั้นครับภรรยาสั่งห้ามอย่าเว้าเด็ดขาดแต่ชายคนเมาก็บ่หยุดเว้าหรอกครับแล้วคนมักเว้าเนาะนะโดยกล่าวถึงเรื่องที่เกิดขึ้นว่าน้องเขยน้ำตีผมอ่ะจนว่าหัวแตกเลือดอาบอยู่น่ะแดงเจื้องเคืองอยู่เนี่ยเห็นบ่เนี่ยบ่แน่ใจว่าใส่ไม้ตีหรือว่าเอาขวดตีเพราะว่าเมาบ่รู้เรื่อง แต่ว่าผลสรุปก็คือแตกนะครับ บ่ว่าสิเป็นไม้หรือว่าขวดนะครับ รอบแรกอะผมเนี่ยย่างไปบอกกับหลานว่าอย่าเปิดเพลงเสียงดังหลาย มันหนวกหู พอเปิดตั้งแต่เช้า ตั้งแต่มื้อคืนแล้ว จนบ่ได้หลับบ่ได้นอนนะฮะ บ่ได้หลับบ่ได้นอน บ่รู้ว่าย้อนลาวนะฟังเสียงเพลงหรือว่าลาวกินเหล้า <laughs> เสร็จแล้วก็มีปากมีเสียงกันนะกับพ่อของเขา ซึ่งก็คือน้องเขยของตนเองนั่นเองนะครับ ลาวบ่เมาเด้นี่ เพราะลาวจำได้เบิด แล้วก็จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้ามาสั่งให้แยกย้ายจากกันไปรอบสอง ตนเองเห็นเขาตีหลานก็เลยเข้าไปห้ามนะครับ แล้วก็เขาก็หันมาตีตนจนว่าหัวแตก ตนเองจึงแล่นไปเอามีดนะครับ เป็นมีดขอยาวมาป้องกันตัวซื่อๆ แล้วก็เขาก็แจ้งตำรวจมาจับพะนานะฮะ เว้าเรื่องของคนเมาเนาะ ด้านตำรวจเปิดเผยว่ารอบแรกนะ ช่วง 6 โมงแลงเมื่อวานนี้ครับ 6 โมง 15 นาทีนะครับ เพราะว่าตำรวจเพิ่นจับเวลาไว้เด้นะครับ เพื่อให้หาเป็นคดีเป็นหยังก็สิได้เนาะ แม่นบ่ <laughs> สิได้เอาใส่ในสำนวนว่าเริ่มต้นตอนใด เพิ่นก็ละเอียดเด้ 16 นาฬิกา 15 นาทีครับ นะ กะทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปสั่งให้แยกย้ายกันไปทั้งสองฝ่าย ก็รับปากว่าสิบ่มีหยังเด้ สิบ่ทำลายร่างกายกันนะครับ เมื่อเติมเข้าไปเรื่อยๆครับ บั้งน้อยบั้งใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับ คำสัญญา MOU ที่เฮ็ดไว้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มลายหายไปลืมจ้อยนั่นนะ ความหมายละเมิด MOU ซะแล้วพี่น้องครับ จากนั้นผ่านไปประมาณบ่โดนครับ มีเหตุทะเลาะวิวาทกันหม่องเก่ารอบนี้ตีกันเลือดอาบนะครับ บ่รู้ว่าสิกินกับแกล้มก้อยรอบดึกขาดเลือดบ่บุ <laughs> ซึ่งผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้ก่อเหตุเป็นเครือญาติกันนั่นล่ะครับนะฮะ เมื่อเมาก็ทะเลาะกันตีกันเป็นประจำ ผู้อื่นอย่าเกี่ยว เรื่องของญาติข่อยซะแล้ว <laughs> ชาวบ้านก็เลยบ่กล้ายุ่งว่าเป็นเรื่องของญาติเขาเจ้า ด้านผู้เป็นแม่ครับของชายที่ได้รับบาดเจ็บระบุว่า ลูกชายของตนน่ะคบหากับเมียคนนี้มาได้ 3 ปีแล้วเด้ ตนเองก็เชื่อว่าเมียเขาน่ะคนนี้ทำคุณไสยเด้นะ คุณไสยใส่ลูกชายแน่นอน มันต่อไป เพราะว่าลูกชายผิดปกติ หลงผิดปกติอะนะ โดยเอาน้ำประจำเดือนใส่น้ำให้ลูกชายของตนกิน ลูกชายตนถึงกับเปลี่ยนไปนะครับ โอ้ ลาวฮู้จักสูตรเฮ็ดปานนั้น ลาวคือจังบ่ <laughs> ซึ่งตอนนี้ครับตนเองก็รอให้ลูกชายออกจากห้องขังก่อน ซึ่งตำรวจบอกว่าจะให้ออกมาจากห้องขังมื้อเช้านี้ละนะครับ จะเอาน้ำล้างเท้าให้ลูกกินนะ เพื่อล้างอาถรรพ์เพิ่นว่า <laughs> แล้วก็จะหาน้ำมนต์มาผสมให้อาบพร้อมเด้ เพื่อแก้คุณไสย ส่วนสาเหตุที่ว่าทำเป็นหยังต้องตนเองถึงเชื่อว่าลูกถืกคุณไสย ก็เพราะว่าญาติพี่น้องเครือญาติเล่าให้ฟังว่าลูกชายของตนเองแปลกไปหลายเด้ ลาวแปลกไป ลาวเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็สงสัยว่าจะถืกแอบใส่ประจำเดือนให้กิน ผู้ใดไปเอาสูตรมาแต่ไสนะครับ มาเว้ากันปากต่อปาก บอกต่อกันไปบ่ แต่ถ้าเมียเว้าก็สิเชื่อเบิดอยู่เด้ เพราะถ้ากินไปแล้วน่ะ อดีตเขาเคยมี เมียก่อนหน้านี้ตั้งหลายคนเด้แต่ก็บ่เป็นอีหยังวันต่อไปก็เลิกมาเรื่อยนะครับเพราะว่าเป็นคนดีนะ <laughs> ผู้ที่เลิกไปก็บ่รู้ว่าเป็นจังใดวันต่อไปแต่พอมาคบกับผู้หญิงคนนี้ล่ะ3 ปีมานี่เปลี่ยนไปหลายนะฮะจนว่าผิดหูผิดตา จนเบิ่งแล้วตาก็เมอลอยเด้นะคือจังคนนั่นหิวเหล้าอยู่ตลอด <laughs> คือกันก็บ่แม่นลูกชายคนเดิมคนเก่าของคุณแม่นี่ล่ะนะเคยเป็นลูกเทวดาพี่น้องเอ้ยพอมีเมียคนนี้มาตาลอยพะนะทุกมื้อนี้ลูกชายทำงานหาเลี้ยงลูกเมียยังบ่พอเด้ยังต้องกลับมาทำงานบ้านอีกเพิ่นว่านะฮะตอนนี้หลงเมียหลายนะเมียเขาเอาแต่กินเหล้านะครับบ่เฮ็ดอีหยังเลยนะงานบ้านงานหยังบ่เฮ็ดว่าซั่นต่อไปป๊าดเราก็ได้เนาะเคยเห็นแต่ในคลิปที่เขาเจ้าหาอันกินในเลี้ยวนะครับย่านเมียจังซั่นจังซี่เมียเฮ็ดอันนั้นอันนี้จริงๆแล้วนะครับจังใดก็ตามก็เป็นความเชื่อของคุณแม่เด้ที่ห่วงลูกชายนะครับเพราะว่าคนหักคนหอมเนาะเลี้ยงมากับมือนะครับนะแม่นบ่นะผู้ใดว่าผักซี่ข่อยก็ว่าผักบัวไผว่าขี้กลัวข่อยก็ว่าทองคำเราเป็นลูกของข่อยซะแล้วเพราะย่านว่าลูกตัวเองนั่นที่ถือคุณไสยจากเมีย ส่วนในเรื่องของกฎหมายเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องให้นั่งพักสงบสติอารมณ์ไว้ก่อนคืนหนึ่งเพราะว่าไปห้ามเที่ยวหนึ่งเราได้ปล่อยไปก็สิไปตีกันอีกนะครับก็เลยให้เราเศร้าเมาก่อนยามมื้อเช้าแม่จะค่อยมาหับกลับบ้านคิดใหม่เด้อครับเด้อคนเฮาอยู่น้ำกันบางเทื่อเนาะเหล้าเข้าปากยิ่งกินน้ำกันทั้งผัวทั้งเมียพี่น้องครับเนาะมันควบคุมบ่ได้เมามากก็จักอีหยังแน่แล้วนะแม่นบ่นะครับทางที่ดีหาแนวที่มีประโยชน์ต่อร่างกายกินครับโอ้ยหักกันนะครับบ่ต้องไปหาคุณไสยอิหยังยากนะครับคุณแม่ก็คันย่านลูกสะใภ้แย่งหัวใจลูกชายนั่นนะไปก็นะอย่าสิเอาน้ำล้างเท้าดอกให้กินครับตีสนิทกับลูกสะใภ้ซะอบรมลูกสะใภ้นะครับเขาเป็นคนเว้าแล้วก็ลูกชายเฮาเสือเฮาก็ต้องเข้าทางนี้ตัวเป็นการละมุนละม่อมที่สุดวันต่อไปนะครับสิว่าได้ขัดแย้งกันและที่สำคัญน่ะเรานั่นล่ะครับเศร้าได้ก็เศร้าเด้อนะครับคันเศร้าบ่ได้ก็ห่างๆจักหน่อยนะที่สำคัญอย่าสิกินกับญาติสนิทมิตรสหายครับอย่าสิกินกับลูกน้องนะครับบางเทื่อนะครับมันขาดความเคารพกันเด้นะครับเล็กน้อยเล่นหัวนะว้ายบ่เป็นตานะกินผู้เดียวครับนะจิบๆนะครับนะอย่าสิไปสังสรรค์เถอะผมว่านี่ก็เตือนกันอยู่ดูดูพี่น้องครับเหตุการณ์นี้วันต่อไปพ่อแม่เลื่อมลูกไว้ในรถหรือว่าบางเทื่อโอ้ไปซ้ำนี่นึงบ่เป็นหยังดอก เด็กน้อย2 ขวบติดอยู่ในรถครับแค่ลงไปปิดประตูหลังแค่นั้นล่ะเตือนลูกวัย2 ขวบติดอยู่ในรถหลังแม่ลงไปปิดประตูหลังนะครับทำรถล็อกอัตโนมัติพะนะนะครับเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกู้ภัย พรหมถ้ำสีคิ้วนะครับจังหวัดนครราชสีมาล่ะครับได้รับแจ้งเหตุเด็กน้อยติดอยู่ในรถบริเวณถนนชุ่มค่าเขตเทศบาลเมืองสีคิ้วอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา กะเมื่อไปถึงกับพ่อรถยนต์สีขาวทะเบียนกรุงเทพครับจอดอยู่ข้างทางมีผู้ปกครองอยู่ด้านนอกเนของตัวรถพยายามเอื้อนลูกสาวให้ปลดล็อกรถเนตลอดเวลาแต่ก็บ่เป็นผลครับเจ้าหน้าที่กู้ภัย จึงได้มาที่เกิดเหตุครับได้ทำการซอยเหลือปลดล็อกรถและก็สามารถเปิดประตูรถออกมาได้ภายใน10 นาทีสอบถามแม่ได้ว่ามาทำธุระโตตลาดสีคิ้วนี่ละก็เอาลูกสาวมานำผลว่าจังสั้นนะครับในระหว่างที่รถจอดแฟนของตนก็ได้ลงไปถ่ายเอกสารแม่ของเด็กหญิง2 ขวบก็ได้สังเกตพ่อว่าประตูหลังรถนะครับปิดบ่สนิท จึงได้ลงจากรถไปปิด รถก็เลยได้ล็อกประตูอัตโนมัติแล้วพยายามเอิ้นลูกสาวไว้2 ขวบให้มาปลดล็อกให้แน่แต่ลูกสาวก็บ่ยอมทำตามนะเพราะว่าเราบ่ฮู้จักเด้เนาะนั่งเล่น พวงมาลัยพร้อมเลยอยู่ภายในรถนะครับโอ้ยอันตรายเพิ่นจังเป็นหยังต้องมีคาร์ซีทก็เป็นจังซี่แหละครับดีที่รถยังสตาร์ทปิดแอร์เอาไว้จึงบ่เป็นอีหยังหลายเพิ่นว่านะครับ นี่ล่ะครับความบางเทื่อความที่เฮาคิดว่าบ่เป็นหยังดอกนะครับ ซ้ำนี่นึงนะเวลามันสามารถเปลี่ยนชีวิตไปได้ตลอดกาลเนี่ยถ้ามันพลาดขึ้นมานะครับเป็นอุทาหรณ์อย่างดีนะครับพี่น้องเอ้ยรถล่านี่นะครับเด็กหน่อยกับรถเว้าถึงอันเรื่องค่าสิทธิ์ปัญหาเรื่องค่าสิทธิ์เขาเจ้าเศร้าเว้ากันแล้วติเหรอนะมีช่วงนึงกับหมวกกันน็อกแด่นะครับมีช่วงนึงกับค่าสิทธิ์สำหรับเด็กหน่อยครับกฎหมายออกมาหรือว่ากฎหมายแบบว่าไฟไหม้ฟางนะ <laughs> คิดพ่อย่ำใดยังคอยพากันเข้มงวดย่ำนั่นจังสิแม่นบ่ฮือ <laughs> น่าสิได้อีกจักข่าวสองข่าวนะก่อนที่สิออกไปหาแนวอยู่แนวกินไปเบิ่งคุณครูครับคุณครูนี่เป็นได้ทุกอย่างให้ครับเด็กน้อยนักเรียนโดยเฉพาะในพื้นที่ที่น้ำท่วมทุกปีท่วมซ้ำซากนะครับครูพายเรือรับเด็กน้อยนักเรียนเตรียมสั่งปิดเรียนนะครับหากน้ำยังสูงขึ้นโอ้ตะลิโตนลูกหลานนะฮะมีชูชีพเนี่ยบ่เนาะนะครับผู้ใดมีเงินนะครับอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายเบิ่งลูกหลานอนาคตของชาติในเด้อนะครับบ่แม่นว่าส่งตาประเทศเพื่อนบ้านให้เลี้ยนสูงๆสุดท้ายเขามาด่าเจ้าของเบิ่งนะครับเด็กน้อยในบ้านเจ้าของเนี่ยน้ำท่วมโรงเรียนวัดประดู่โลกเชษฐ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาคู่ต้องพายเรือมารับนักเรียนครับผอ.เตรียมสั่งปิดแล้วละหากระดับน้ำสูงขึ้นก็นี่วันต่อไปอันตรายลูกหลานนะ8 กันยายน 2568ผู้สื่อข่าวรายงานสถานการณ์น้ำในพื้นที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลังเขื่อนเจ้าพระยา ปรับการระบายน้ำลงสู่ท้ายเขื่อนอยู่ที่ 1,600 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งก็ส่งผลให้ปริมาณน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมโรงเรียนวัดประดู่โลกเชษฐ์ตำบลหัวเวียงระดับน้ำนี่เกือบ2 เมตรได้พี่น้องครับโอ้ท่วมหัวเย็นมือพุ่นได้พี่น้องเอ้ยนางสาวกลองท่องเวชสกรรมนะอายุ40 ปีครูโรงเรียนเผยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับเด็กน้อยนักเรียน ยังคงสามารถย่างลุยน้ำไปเรียนหนังสือได้ครับตามปกติผ่านไป2 มื้อเท่านั้นละระดับน้ำสูงขึ้นอย่างรวดเร็วจนต้องใส่เรือพายไปรับนักเรียนจากจุดแห่งริมถนนเพื่อเข้ามาโรงเรียนตามปกติโดยมีการปรับเวลาเลิกเรียนเร็วขึ้นกว่าเก่าในช่วงบ่าย 2 โมงเนื่องจากสภาพน้ำท่วมนะครับบ่เอื้ออำนวยด้านผู้อำนวยการโรงเรียนระบุว่ากำลังจะประเมินสถานการณ์น้ำอยู่หากยังคงส่งผล หรือว่าเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆจำเป็นจะต้องปิดเด้สั่งปิดชั่วคราวก่อนแล้วก็ปรับปรุงแบบการเรียนการสอนเป็นออนแฮนด์ให้นักเรียนนำกลับไปเฮ็ดที่บ้านแทนขณะที่โรงเรียนยังประสบปัญหาขาดแคลนเรือไว้สำหรับสัญจรไปมาให้กับเด็กน้อยนักเรียนนะโอ้ยแต่เละตนเนาะพี่น้องการศึกษายังอยู่ระดับประถมอยู่ได้พี่น้องครับเนาะประถมก็เฮ็ดให้เด็กน้อยต้องเป็นการศึกษาพื้นฐานนะน้ำท่วมมันก็บ่ปลอดภัยแล้วอีพ่ออีแม่ข่อยแม่นสิขึ้นไปเรียนชั้น2ก็ได้นะครับต้องขี่เรือไปเรียนจังซี่นะครับเอาเบิ่งแยงแน่เด้อครับเด้อเบิ่งแยงแน่ลูกหลานการศึกษาสำคัญเนาะนะครับ